ข้อ 5 นะครับ คืออันนี้สำคัญมากเลย ถ้าคุณจะเอาชนะนะครับ คุณต้องจัดลำดับสิ่งสำคัญในชีวิตนะครับ มันเกี่ยวอะไรนะเกี่ยวอะไรกับการเทรด ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับอ่ะสมมุตินะครับ คุณมีเงินอยู่10,000 เหรียญในพอร์ต คุณจะเลือกอะไร ระหว่างข้อ1นะฮะ ลุยเข้าไปเทรดเลย กับข้อที่ 2 เรียนก่อนสัก 7 วันแล้วค่อยไปเริ่มเทรด นี่คือการจัดลำดับสิ่งสำคัญในชีวิตครับ แต่คุณเชื่อไหมผมบอกอย่างเงี้ย คน 90%เนี่ย ไปเทรดก่อนเลยนะ แล้วแบบพอขาดทุนค่อยกลับมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะ คนที่เรียงลำดับผิด สิ่งแรกเลย กูเติมเงินเข้าพอร์ตก่อน <laughs> กูต้องแก้แค้นก่อน ไอ้นี่คือคนที่เรียงลำดับผิด แต่คนที่เรียงลำดับถูกคือ โอเค ต้องหยุดเทรดก่อน แล้วลองกลับมาเรียน ทบทวนบทเรียนไอ้ที่มันเคยเรียนไปแล้วอะลองเรียนใหม่อีกรอบ พอเรียนใหม่อีกรอบเสร็จปุ๊บ คุณจะได้อะไรบางอย่าง คุณจะได้ปัญญาบางอย่างมา แล้วคุณค่อยเติมพอร์ต แล้วก็มาลุยเทรดต่อ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ คือการเทรด loop ในการเทรดมันง่ายๆมากเลยนะ เวลาเราเรียนรู้เสร็จปุ๊บ แล้วเราไปเทรด เราจะได้กำไร แต่พอเทรดไปสักพักหนึ่งกำไรที่เคยได้เยอะมันจะเริ่มได้น้อยลง เราต้องเริ่มสังเกตแล้วเฮ้ยทำไมช่วงนี้กำไรน้อยลงวะ เมื่อไหร่ที่มันมีช่วงแบบนั้นเกิดขึ้น จริงๆมันก็ตามสถิติแหละ แต่บางทีมันแทนที่จะ SL 2เป็น SL 3 SL 4ไงแทนที่จะเทรด10 ชนะ8 SL 2 กลายเป็นเฮ้ยเทรด10ทำไม SL 3ทำไม SL 4วะ เห็นไหมมันเริ่ม SL เยอะขึ้น จังหวะแบบเนี้ยคุณควรกลับไปเรียน แสดงว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่คมนึกออกไหมครับ คือการเทรดอ่ะเหมือนกับเราเอาขวานไปฟันต้นไม้นั่นแหละสมองเราเหมือนขวานไปฟันต้นไม้เรื่อยๆ พอเราอยู่ในตลาดนานๆเนี่ย บางทีขวานมันทื่อนะ เทรดปุ๊บทำไมไม่ค่อยโตแล้ว แต่พอกลับมาเรียน เฮ้ย เหมือนลับขวานไปเทรดอีกรอบ โอ้กำไรดี แม่งเทคนิคเดิมคลิปเดิมเลย เอ้ยทำไมกำไรดีขึ้น เนี่ย สมองเรามันต้องมีการลับคมอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่คือหนึ่งในเทคนิคที่จะเอาชนะตลาดได้เลยนะ คือบางคนอ่ะเขาเรียนจบแล้ว คือคนที่ไม่ชนะตลาดอ่ะ เรียนจบปุ๊บไปเทรด เทรดปุ๊บ เฮ้ย ไม่ได้ลับคมไง เจออารมณ์ เจอความคิดไม่ดี เจออะไรไม่รู้แต่ละวันใส่เข้ามาในหัวแล้วแบบ มันไม่คมเหมือนตอนที่เพิ่งเรียนเสร็จใหม่ๆอ่ะ มันค่อยๆทู่ค่อยๆทู่จนไม่รู้ตัวว่าขวานมันทู่ไปแล้วอ่ะ แต่ก็ยังก้มหน้าก้มตาเทรดต่อไปอ่ะ แล้วก็แปลกใจว่าทำไมขาดทุนมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ไป take course เสียตังค์เพิ่ม ไปเรียนเทคนิคใหม่ นี่เทคนิคล่าสุดนะครับ เทคนิคนี้ดีมากเลย เรียนปุ๊บ เฮ้ยกำไรกำไรกำไร เทรดเทคนิคนั้นไปสักพักนึง อ้าวทำไมขาดทุน จริงๆเทคนิคเดิมอ่ะมันก็ยังใช้ได้นะ แต่เราไม่ได้ไปทบทวนไปลับคมมันแค่นั้นเอง